ไม่รู้ว่าแม่จะได้ดูไหมแต่อยากพูดว่าแบบหนูได้เป็น center แล้วค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ จะทำให้เต็มที่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่ามนุษย์เราอ่ะก็มาจากธรรมชาติ แบบเวลาเราไปเที่ยวธรรมชาติ หรือเจอธรรมชาติมันรู้สึกว่าเหมือนได้กลับไปที่ที่เรามาค่ะ เหมือนแบบมันเป็นความสัมพันธ์บางอย่าง ชื่อมานิชาเอี่ยมดีลกวงศ์ชื่อเล่นชื่อมามิงค่ะ ถ้านึกถึงธรรมชาติก็จะรู้สึกแบบสงบนิ่งสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนธรรมชาติอ่ะเขาอยู่มาก่อนเราตั้งนานแล้ว ต้นไม้บางต้นที่แบบต้นใหญ่ๆอ่ะเป็นแบบเป็นร้อยปีพันปีอะค่ะ แต่แบบเราเพิ่งมาทีหลังอ่ะเราแบบต้องเคารพธรรมชาติเหมือนเขาเขาเป็นเขาเป็นแม่เขาเป็นแบบเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยเราแบบควรจะเคารพเขาเป็นคนแบบติดครอบครัวมากแบบเพื่อนก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็แบบไม่ได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างงี้บ่อย ส่วนมากจะแบบดูแม่น้ำดูน้ำหรือว่ามองท้องฟ้าหรือนั่งบนหญ้าอะไรอย่างงี้ แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวก็ก็แบบมาเที่ยวพวกน้ำตกเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป่ามันแบบมันเขียวอะค่ะ สีเขียวมองแล้วมันสบายตาอย่างเงี้ยใช่ น่าจะเริ่มตอนช่วงที่ไปอยู่นิวซีแลนด์อะคือเขาเป็นประเทศที่แบบธรรมชาติมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันรู้สึกชอบชอบแบบได้ไปเจออย่างนั้นแล้วก็แบบชอบอะค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสไป trekking เยอะด้วยตอนที่ไปอยู่นู่น ไปเดินสำรวจเส้นทางธรรมชาติมันได้เดินป่าอะไรอย่างงี้ คือถ้าเราคิดว่าแบบมันไกลใช่ไหมคะแบบทางเดินบางอันแบบมีห้ากิโลอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไปคิดถึงแบบจุดหมายอย่างเงี้ยมันก็จะเหนื่อย แต่ถ้าแบบเราเดินแล้วก็อยู่แต่แต่ละก้าวที่เราเดินมันจะไม่เหนื่อยเลยแล้วมันสนุกแล้วก็แบบ enjoy กับแบบทุกๆก้าวว่าแบบเห็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่อันนึงที่รู้สึกว่า ท้าทายเหมือนแบบไปเดินอ่ะเป็นเป็นอันที่ไกลมากแล้วก็เดินไปอ่ะเหมือนมีเหมือนมีหลายฤดูเลยอะเดี๋ยวก็ฝนตกแล้วก็เดี๋ยวก็แดดออกเดี๋ยวก็ร้อน <laughs> แบบมันแบบมันสนุกท้าทายมากแล้วก็แบบดีมากได้เดินกับครอบครัวพ่อแม่พี่สาวอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลย สำหรับหนูรู้สึกว่าถ้าแบบ ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอะไรเงี้ย รู้สึกว่าดีกว่าแบบว่ามีบ้านหรูหรา มีรถหรูหราอะไรเงี้ยถ้าแบบได้อยู่กับธรรมชาติ มีอาจจะปลูกบ้านหลังเล็กๆอยู่แล้วก็มีแบบต้นไม้อะไรเงี้ยรู้สึกจะชอบกว่าน่าจะถูกถูกกับตัวเอง <laughs> ใช่ ตอนคือตอนเด็กๆแล้วก็ยังไม่รู้จักคำว่ามังสวิรัติใช่ไหมคะแล้วก็แบบปลูกฝังมาให้กินเนื้อสัตว์เป็นปกติอะไรอย่างนี้แล้วเหมือนพี่สาวเขาก็ไปรู้จักคำนี้แล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็แบบว่าเออเราก็สนใจนะอะไรอย่างนี้แต่ก็แบบตอนแรกก็แบบงดเนื้อหมูก่อนยังแล้วก็เหมือนแบบ on and off อะค่ะยังไม่แบบ completely อย่างนั้นเลย แล้ว พอมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่เหมือนกับว่าตอนนั้นขับรถกลับมาจากเที่ยวใช่ไหมคะแล้วแบบ มันจะมีรถรถที่แบบขนหมูอะค่ะ แล้วแบบตอนนั้นมองเขาแล้วมันมันจี๊ดที่แบบหัวใจว่าแบบเฮ้ย เขาเขาต้องโดนฆ่าเพื่อแบบแค่เราอร่อยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วมองเขาเขาก็มีสายตาเขาก็มีชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งที่แบบยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตเราเพราะว่า เหมือนเหมือนพอมีโอกาสเราก็เราก็ไม่ปล่อยโอกาสแล้วก็ลองดูถือว่าเป็นประสบการณ์อะไรอย่างนี้พอพอได้ก็รู้สึกว่า อืมแล้วก็ ก็ ดีนะมันน่าจะเป็นการผจญภัยอย่างหนึ่งในชีวิตเราแล้วก็ แล้วอีกอย่างมาเรามาทำตรงนี้มันก็เหมือนแบบ เออเราก่อนหน้านี้เหมือนเราก็อยากให้อยากแบบป่าวประกาศให้แบบทุกคนรักโลกอะไรอย่างนี้แบบ แบบงดใช้ถุงพลาสติกอะไรอย่างนี้แต่แบบพอเรามาตรงนี้เราก็จะได้แบบว่ามีเสียงมากขึ้นทุกคนก็จะได้ยินเสียงเรามากขึ้นเราสามารถทำประโยชน์อะไรหลายอย่างให้โลกได้แล้วก็ มอบความรักให้เขามอบความรักความอบอุ่นอะไรอย่างนี้ค่ะให้รู้ว่าแบบเออโลกนี้มัน มันมีความรักที่ยิ่งใหญ่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแบบชอบอยู่คนเดียวอิสระอะไรอย่างนี้แบบ อยู่บ้านก็อิสระอยู่แล้วใช่ไหมคะทำอะไรก็ได้อะไรอย่างนี้มาอยู่อันนี้ก็ต้องปรับตัวอยู่กับ หลายคนหลากหลายความคิดอะไรอย่างนี้ตอนแรกก็แอบกังวลว่าแบบเออเราจะแบบโอเคไหมจะแบบเราจะเข้ากับคนอื่นได้ไหมแล้วแต่แบบจะมีเพื่อนไหมเขาจะคุยกับเราไหมเพราะว่าเหมือนปกติก็แบบปรับเป็นคนปรับตัวยากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบชอบทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างนี้เข้าสังคมก็ไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยแบบมาอยู่นี้จะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็กังวลอยู่ <laughs> แต่แบบพอมาก็แบบทุกคนน่ารักอะ รู้สึกแบบเออดีใจที่ได้ที่แบบวันนั้นเลือกมาตรงนี้แบบได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจริงๆอ่ะเราก็แบบชอบร้องเพลงแต่เราก็แบบไม่ได้ไปเรียนอะไรเงี้ยพอมาตรงนี้แบบก็ดีใจที่ได้ ได้รู้จัก การร้องเพลง <laughs> แบบเรียนการร้องเพลงอะไรอย่างงี้ ทุกคนก็ ก็สามารถแบบฝึกฝนได้ถึงแบบ ถึงเราจะไม่ได้มาแบบสายเต้นสายร้องมาแต่ว่า มันก็ฝึกฝนกันได้อะไรอย่างงี้คือ มันไม่มีขีดจำกัดอะว่า เออจะต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้คือ คือเราก็เราก็ทำได้อะเออ หนูก็อย่างที่บอกไม่ได้มีพื้นฐานมาบางทีรับท่าแล้วมันก็จะช้ากว่าคนอื่นลายเต้นก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่า คมสวยเหมือนคนอื่นแบบต้องใช้เวลากว่าจะแบบโอเคตอนแรกๆก็คือท้อเพราะว่าเหมือนตอนนั้นที่เต้นเขาก็จัดกลุ่มเต้นกันแล้วหนูก็แบบอยู่กลุ่มสุดท้ายเลยอะไรเงี้ยแต่หนูก็พอรู้แหละเออเพราะว่าเรา แบบเต้นไม่ได้เก่งนะอะไรอย่างงี้ตอนนั้นก็ท้อใช่แต่ก็แต่ก็แบบเออแบบเรามาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะเราอุตส่าห์ห่างพ่อแม่แล้วห่างจากบ้านย้ายที่เรียนอะไรเงี้ยมันก็มันต้องไปมันต้องทำให้ได้อย่างเดียว no going back แล้วอ่ะ <laughs> ใช่ อยากให้ ให้สนุกกับชีวิตอะ เออไม่ว่าจะทำอะไรก็ ก็ให้มันสนุกให้มันเต็มที่ก็อย่าลืมว่าเรามาอยู่ตรงนี้เพราะอะไรทำไมเราตัดสินใจมาอันนี้ก็อย่าลืม down to earth เข้าไว้ อย่าแบบรู้สึกว่าเรายิ่งใหญ่กว่าธรรมชาติหรือว่าสัตว์อะไรก็แล้วแต่เหมือนแบบทุกคนก็เป็นทุกคนก็แบบมีชีวิตเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ แต่แบบบางทีหนูก็กลัวคนแบบว่าไอ้นี่เหมือนกัน <laughs> เหมือนแบบทำไมต้องขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ ยุงก็ไม่ตบอะไรอย่างงี้หรือแบบกินมังสวิรัติอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีก็แอบมีกังวลในใจว่าแบบเออเขาจะรู้สึกยังไงเราก็รู้สึกเกรงใจเขาบางทีแต่เราก็แต่เราก็ยังอยากแบบคงความดีของเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เชื่อมั่นเข้มแข็งในความเป็นตัวเอง อย่าอย่าไป เอ่อกลัว กังวลอะไรมากมายเราเราซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ฟังหัวใจตัวเอง
สู่ยอดเขาที่สูงที่สุดในดินแดนใดพวกเราร่วมกันฝันฝ่าจะปีนขึ้นไปและจะไม่มีอะไรที่สูงเกินไปกว่า ปล่อยวางมันไปกับเรื่องวุ่นวายในใจโลกที่สวยงามรอฉันอยู่ข้างหน้า ให้เพลงนี้ช่วยพาเราไปถึง ที่ที่ตามหา อิสระที่ปลายฟ้านั้นรอเฮาอยู่ลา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 
เย้ ไปวู้ <laughs> อ๋อใช่สองห้าหกห้าหนึ่งล้านวิวแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เย้ ลุ้นมากใจเต้นแรงมากขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รักน้องสองห้าหกห้าขอบคุณที่ชอบเพลงนี้ ขอบคุณที่ ฟังเพลงนี้ที่ชอบเพลงนี้แล้วก็กิจกรรมต่างๆทุกอย่างที่ ที่ทำให้เพลงนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ เย้